กาแฟเช้าวันอาทิตย์ นะมาจิบกาแฟชม สวนที่เราจัดเองนะ สวนรีไซเคิลเห็นไหมฮะ มีโถส้วมมี กะละมัง มีถังซักผ้ามีตะกร้าโอ้โหนี่เหมือนมาจากห้องน้ำเลย หมวกกันน็อกยังมีฮะ เนี่ยถังขยะ มีพร้อมนะ ลังโฟม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าที่สดใสนะของวันอาทิตย์ ตื่นมาก็กาแฟสักแก้วหนึ่งนะแล้วก็ มาชมบรรยากาศสวน ฟังเสียงธรรมชาตินะเสียงนกเสียง นะ นานาสัตว์ได้ร้องกันเจียวจ้าวกันหมดเลย นะ น้าเล็กพามาชมสวนของน้าเล็กที่ ปลูกไว้ นะที่จัดไว้ จาก วัสดุที่เขาทิ้ง นะที่เรามองว่าไร้คุณค่าไร้ประโยชน์ นะก็เอามาจัดสวนฮะ กะละมังแตกบ้างนะถัง ม็อบพื้นนะ หมวกกันน็อกเก่า นะโถส้วมอ่าง อะไรต่างๆเนี่ย เห็นไหมถังขยะ ลังโฟม ล้วนแต่เป็นประโยชน์หมดนะ เนี่ย แต่ว่าการที่เราจะปลูกไม้แต่ละชนิดเนี่ย มันจะต้อง มีการวินิจวิเคราะห์ว่ามันอยู่ได้ไหม มันชอบอากาศแบบไหน นะไม่ใช่เอาที่แบบ แห้งๆชอบแห้งๆไปอยู่กับน้ำชื้นๆมันก็ตายนะหรือว่าชอบชื้นๆไปอยู่แห้งๆมันก็ตาย ชอบร่มรำไรก็อีกมุมหนึ่งนะชอบแดดจัดก็อีกมุมหนึ่ง นะ เนี่ย ก็ดูสวยงามเลย เนี่ย คราวก่อน ที่ตรงนี้มันว่างๆนะเล็กก็มาเติมฮะ เอาเฟิร์นใบเงินมาเนี่ย ตรงช่องว่างของโถส้วมเนี่ย ก็ใส่ดินลงไปแล้วก็ เอามาปลูก คือในโถส้วมมันจะมี น้ำขังอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นเฟิร์นเนี่ยต้องการความชื้น มันก็สามารถที่จะ เอารากลงไป หาน้ำได้ ส่วนที่แดงๆนี่ก็คือ เป็น บิโกเนียนะ อันนี้น้าเล็กก็ปักเอามาเสียบเพราะว่า มัน แห้งเหลือเกินนะ มันแรงแล้วไอ้ต้นแม่มันแห้งน้าเล็กก็เลยตัดเอายอดมาเสียบเสียบไว้ ส่วนตัวนี้ เนี่ยไม้แหย่แย้ ปลูกใส่กระถางอย่างเดียวไม่ได้เลยฮะปลูกใส่กระถางอย่างเดียวนี้ รดน้ำไปแป๊บเดียวแห้งแป๊บเดียวแห้ง นะนั่นเลยก็ค้นพบวิธีก็คือ เนี่ย ใส่กะละมังแตกนี่แหละ ที่มีดินอยู่ด้วยแล้วก็มันจะช่วยเก็บความชื้นด้วย พอรากของ ไม้แหย่แย้เนี่ยทะลุไปใน กะละมังมันก็จะไปมีดินรองรับอีก ทีนี้ ไม่มีเหี่ยวฮะไม่มีเหี่ยวอยู่กันแบบสบายเลย หลังจากออกดอกแล้วเล็กก็ตัดแต่งนะ เนี่ย กิ่งเล็กๆน้าเล็กตัดแต่งเลย เอาไปชำไว้หมดเลยนะ ชำไว้รอบๆอ่ะ นะมันติดง่าย นะ แต่เป็นไม้ที่ราคาแพงนะหายาก หลายคนก็ตามหากันอยู่นะไม้แหย่แย้หรือว่าว่านเทวบุตร เนี่ยเป็นไม้มงคลที่ดอกหอมน่าปลูก อันนี้ก็ ว่านนกคุ้ม ก็จะออกใบในช่วงนี้แหละเดี๋ยวต่อไปเขาก็จะทิ้งใบแล้วแหละ เนี่ยแต่ว่า อันนี้แก้วกาญจนาตระกูลของอโกนิมาเนี่ย ใบกำลังเริ่มงาม ก็มีบางส่วนเผลอเป็นไม่ได้ฮะหนอนชอบจริงๆเนี่ย ต้นนั้นก็ย้ายจากที่เลี้ยงในน้ำเอามาลงในดินก็เริ่มแตก ยอดแล้วเดี๋ยวก็เป็นพุ่มสวยนะ เนี่ยเลี้ยงไม้แต่ละชนิดเราต้องเข้าใจ ส่วนตัวนี้ อันนี้ปีกผีเสื้ออันนี้ชอบความชื้น เนี่ย เลี้ยงไปเลี้ยงมาช่วงหน้าแล้งเนี่ย เริ่มจะเหี่ยวเริ่มจะไม่ไหว น้าเล็กก็ย้ายมาใส่หมวกกันน็อก เนี่ยหมวกกันน็อกตั้งไว้อย่างเงี้ย ข้างล่างมันจะชื้น เพราะนั้น ตรงหัว ส่วนปลายของหัวเนี่ยมันจะเก็บน้ำไว้บ้างมันจะทำให้ มันมีความชื้นอยู่ข้างใน นะก็จะทำให้ดินไม่แห้ง แล้วก็จะทำให้เขานี่ชุ่มชื้นอยู่ตลอด ส่วนข้างล่างก็ ที่มีช่องว่างก็เสริมด้วยเฟิร์นนะเฟิร์นใบเงิน เดี๋ยวอีกไม่นานก็สวยงามแล้วล่ะ <coughs> เนี่ย ข้างบนนี้ก็อากาเว่นะ ก็ปลูกกันแบบนี้ ลิ้นมังกรน่าจะเป็น ลิ้นมังกรครีบปลาวาฬลิ้นมังกรแถบทองนะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ <coughs> พัดโบกน้ำหรือว่าพัดโบกริ้วทอง เนี่ยมาดู ที่อยู่ตรงนี้ อันนี้ ชอบความชื้นอยู่ในป่า อันนี้ว่านค้างคาวดำนี่ไม้มงคลที่ถือว่าเกี่ยวกับเรื่องของทำมาค้าขายหรือว่าคนที่ เรื่องของไสยศาสตร์ เนี่ยไสยศาสตร์มนต์ดำเนี่ยใช้ป้องกันนะก็เป็นความเชื่อนะเราอย่าไปอะไรมากมายนะ นี่ ว่านค้างคาวดำเนี่ยต้นแม่เป็นแบบนี้ต้นลูกที่น้าเล็กเพาะจากเมล็ดนี่ ก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเราเพาะเองได้ นะ ตัวนี้คือ ว่านเพชรนารายณ์หรือว่า เอ้ว่านเออว่านเพชรนารายณ์ เนี่ย ตัวนั้นก็ เอา หยกมรกตนะครับกวักมรกต ตัวนะ กวักเงินกวักทอง ตัวนี้ เนี่ย ใบเหี่ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นใหม่นะถุงเงินถุงทองนะ ข้างหลังก็จะเป็นเสน่ห์เสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์โกเมนเสน่ห์จันทร์แดงอะไรประมาณนั้น เนี่ยเรามาดูตัวนี้ อันนี้คือ เป็น บอนที่ชื่อว่า Coffee Cup เนี่ย ตอนแรกเลี้ยงใส่กระถาง รดน้ำใส่กระถางรดน้ำเนี่ย ไม่ไหวฮะ พอลืมรดน้ำก็แห้งเหี่ยวใบร่วงใบ โอ้โหใบเหี่ยวใบตายก็หมดความสวยงาม น้าเล็กก็เลยจัดการซะเปลี่ยนแผนไม่ต้องรดน้ำ นี่ เอากระถางมาวางใน กล่องลังโฟมเลยแล้วมีน้ำขัง อันนี้สบายเลยไม่ต้องรดน้ำตักน้ำใส่ทีเดียวนะ พอถ้าน้ำลดเราก็เติมแค่นั้นเอง และตรงนี้ก็อยู่กับบอน Black Magic นะตอนนี้ยังไม่ black เท่าไหร่ ก็ อยู่ด้วยกันได้ เนี่ยเดี๋ยวต่อไปมันก็จะขยายเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆนี่แหละเลี้ยงไม้แต่ละอย่าง ต้องเข้าใจฮะต้องเข้าใจถ้าเกิดเราไม่เข้าใจในการ เลี้ยงไม้แต่ละชนิดเนี่ย มันจะเป็นเรื่องยากมากที่จะเอามาปลูกรวมกันหรือว่าเอามา จัดแต่งสวน นั่นเลยก็เก็บมาฝากกันนะเพราะว่า หลายๆคนอยากจะจัดสวนแต่จัดไม่เป็นไม่รู้จะเอาไม้อะไรไปใส่กับไม้อะไรนะ เนี่ย ไม้ที่ต้องการความชุ่มชื้นไม้ที่แบบว่า ต้องการ แสงแดดหรือว่าไม้ที่ต้องการแบบ บรรยากาศที่ ร่มรำไรเราต้องเข้าใจนะ ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วก็โอ้โห แป๊บเดียวตายหมดนะ ไม้ไหนที่ต้องการน้ำเยอะไม้ไหนที่ต้องการน้ำน้อยเราต้องศึกษาในแต่ละชนิดของต้นไม้ นะก็ ฝากฝากกันไว้นะเผื่อว่าใครที่ดูน้าเล็กจนจบก็จะได้ความรู้ได้สาระ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ